สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ป้าก็มาเจอนะคะ พี่น้องเริ่มเข้ามากลิ่นหอมมากอันนี้ดอกอะไรไม่รู้นะคะ พี่น้องแบบไร้ใบนะคะ พี่น้องดอกกลิ่นหอมหอมค่ะ กลิ่นหอมเหมือนดอกอะไรนะพี่น้องโอ้โหกลิ่นแรงมากค่ะ พี่น้องดูสิ กลิ่นแรงมากๆเลยนะคะเข้าไปข้างในเนี่ย จะเป็นไอน้ำนะคะ พี่น้องอันนี้ป้าถ่ายในมุมที่ ด้านบนนะคะ ที่หน้าประตูที่กำลังจะขึ้นนะคะ พี่น้องที่หน้ามีน้ำตกนะคะ ป้าก็จะพาเข้าไปดูตรงที่ตึกนี้นะคะ พี่น้องไอน้ำเห็นไหมคะ ไอน้ำขึ้นเต็มโอ้โหมองเข้าไปยังมีต้นกงต้นกล้วยสารพัดเลยค่ะ ดอกไม้กำลังผุขึ้นมานะคะ ช่วงเดือนเมษาพฤษภาเนี่ยนะคะ รับรองว่าสวยนะคะ พี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ดูสิดอกไม้อันนี้มัน นะคะ ไม่รู้ว่า ชื่อดอกอะไรนะคะ พี่น้องอ่ะคนในอ่านออกนะคะ พี่น้อง อ่านไม่ออกนะคะเอาดูด้วยค่ะ โอ้โห สวยมากนะคะ พี่น้องดูสิ อ่านไม่ออกอ่านยากนะคะ พี่น้องอ่ะ ก็ คนป่วยเขาจะลงบันไดนะคะ ต้องหลบไปเขาหน่อย เป็นดอกไม้ไร้ใบค่ะ พี่น้องสวยมากนะคะ พี่น้อง ปึ๊บนี่ป้าก็จะพาเข้าไปดูนะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่หน้าประตูแล้ว นี่คือนะคะ พี่น้อง ดอกอะไรเนี่ยที่ว่าเหมือน มีฟันปลานะคะ พี่น้องดูสิ โอ้โหอลังการมากแต่ยาว นู่นน่ะ ใบมันถึงนู่นเลยค่ะ พี่น้องนะคะ อันนี้แหละป้าจะเข้าไปดูนะคะ เสียดายนะเพราะว่าถ้าป้าเก่งภาษานะ ป้าก็จะได้ช่วยแปล นี่ค่ะ ตอนนี้ป้าก็เข้ามาข้างในแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็น โอ้อันนี้แบบฮูนิ่งนะคะ พี่น้อง นะคะ อันนี้วิธีการที่เขาเลี้ยงฮูนิ่ง นะคะ โอ้ แมลงใช่ผึ้งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ไม่ใช่ผึ้งค่ะพี่น้อง โอ้อ่านนะคะ พี่น้องอ่ะ อุ้ยกลิ่นแบบอับเลยอยู่ข้างในนี่ร้อนมาก เขาให้ถอดเสื้อข้างนอก <laughs> เสื้อยอดไว้เลยค่ะ เพราะว่าข้างในนี่ ร้อนนะคะ แบบธรรมชาติเหมือนแบบ อยู่เมืองไทยนะคะ พี่น้อง คือเขาให้ถอดเสื้อเลยมันหนาวมันร้อนนะคะข้างใน เดี๋ยวป้าเขาต้องถอดเสื้อนะคะ อ่ะเดินพาเดินเข้ามา ดูสิ ร้อนมากข้างในเขาก็ต้องถอดเสื้อนะคะ เดี๋ยวป้าถอดเสื้อก่อนแป๊บหนึ่ง นี่อ่ะเข้ามาข้างในแล้วค่ะ พี่น้องนะคะ นี่ก็คือเข้ามาแบบครอบครัวกับพี่น้อง โอ้โห ข้างบนทิวทัศน์ร้อนมากเลย อุ้ย โอ้ข้างในนี่ร้อนมากพี่น้อง ก็จะมีนะคะเขาให้มันเป็นแบบ ควันน้ำนะคะพี่น้องสโมกนะคะ โอ้โหเข้ามาก็อลังการงานสร้างเลยค่ะพี่น้อง นะคะป้าก็จะค่อยเดินอันนี้ เป็นต้นไม้แท้นะคะ โอ้โห ตายแล้ว ที่ปิดปากก็ไม่ได้เข้ามากลิ่นมันแรงมากพี่น้อง ร้อนมากเลยค่ะ ที่นี่มันใช้อุณหภูมิโอ้โหต้อง กี่องศาละคะพี่น้องเนี่ยเพราะว่ามันเหมือนแบบ เหมือนกับแบบเมืองไทยเลยนะคะพี่น้องนะคะ เห็นไหมคะ สูงอันนี้คือเป็นต้นเก่าที่เขาตัดทิ้งนะคะเพราะว่า มันสูงตั้ง60 กว่าเมตรนะคะต้นนี้ต้นใหญ่นะคะพี่น้องเนี่ยที่เขาตัดทิ้งไปนะคะ เพราะว่ามันทะลุกับหลังคาเห็นไหมคะ ทะลุกับหลังคาค่ะพี่น้องนะคะอันนี้ของจริงนะคะพี่น้องไม่ใช่ของปลอมนะคะเดี๋ยวป้าพาสัมผัสดู โอ้โห อุ้ย ไม่ใช่นะคะอันนี้มันเป็นของปลอม เป็นหินค่ะพี่น้องก็ทำตกใจหมดเลย <laughs> อุ้ยตกข่าว อันนี้ก็ดอกไม้อะไรนะคะพี่น้องดูแปลกๆนะคะพี่น้องสวยมาก ดูสิคะ แบบธรรมชาติอยู่ข้างใน ต้นจากก็มีค่ะพี่น้องนะคะ ต้นจากโอ้โหสารพัดต้นเลยพี่น้องนะคะ มีเป็น หมื่นเป็นหมื่นเป็นแสนชนิดแล้วมั้งคะพี่น้อง ไม่ได้เอาไอ้แบบฟอร์มเข้ามาดูนะคะพี่น้องอู้ต้นนี้สวยมากดูใบสิคะ เหมือนต้นตะโนดเลยค่ะพี่น้องเนาะเหมือนต้นตาลตะโนดเลย นะคะพี่น้องโอ้โหดูใบสิ อยู่ใต้ใบมันนะคะพี่น้องสุดยอดเลยนะคะ ดูสิโอ้โห ประทับใจพี่น้องเดี๋ยวนะฮะ เราจะเดินทางไหนก่อนยังไม่รู้เขาบอกว่ามีรอบนอกด้วยนะคะ เดี๋ยวป้าพาเดิน รอบๆนิดนึงนะคะพี่น้อง มีแต่ต้นสวยๆค่ะพี่น้องไม่รู้ว่าต้นอะไรนะคะ สุดยอดอลังการพี่น้อง สุดยอดอลังการนะคะโอ้โหอ้าว อุ้ยมีหนามด้วยค่ะอ้าว จับไปได้พี่น้องมีหนามด้วยนะคะคมโอ้โห ไม่ธรรมดาเลยนะคะพี่น้องค่ะโอ้โหสุดยอดอุ้ยอุ้ยอุ้ย นะคะโอ้ อันนี้คือใต้ โอ้โห บรรยากาศค่ะพี่น้องนะคะบรรยากาศสุดๆบรรยากาศดีมากนะคะ มันไม่มีคนถือกล้องให้มาคนเดียวมันก็ต้องแบบนี้แหละค่ะ นะคะธรรมชาติดี นะคะพี่น้องโอ้โห นี่มันต้นอะไรนะคะพี่น้องเหมือนต้นมะพร้าว มะพร้าวป่านะคะพี่น้อง นี่ต้นอะไรเอ่ย โอ้โห ลำต้นเหมือนต้นไผ่เลยนะคะพี่น้อง โอ้โห ไผ่นะคะดูสิลำต้นเขาว่า นะคะ สวยมากพี่น้องโอ้โห ร้อนนะคะข้างในเนี่ย โอ้สุดยอดสุดยอดเดี๋ยวต้องพาไปดูอีกจุดนะคะพี่น้อง ข้างในก็จะมีคนเยอะโอ้นี่สวยมากโอ้ยสวย ต้นนี้อะดูสิพี่น้องใบอะไรเนี่ย อะไรวะ ก็เรียกว่ากีริเนียมอ่านไม่ถูกกับพี่น้อง นะคะ โอ้โห คนใดจะอ่านด้วยค่ะ นะคะจะอ่านทันไหมคะ โอ้สวยมากพี่น้องนะคะโอ้สุดยอดจริงๆนะคะเพราะว่าตอนนั้น10 กว่าปีเกือบ20 ปีนะคะ กี่ปีวะย้อนหลังอะที่ป้าเคยมานะคะพี่น้อง ไม่เกิน15 ปีนะคะ อันนี้ดอกนี้ทุกคนก็เคยเห็นนะคะพี่น้องเนี่ยค่ะเป็นดอกกล้วยไม้นะคะพี่น้องนะคะกล้วยไม้ นะคะโอ้โหสุดยอด ก็จะมีช่วงข้างบนเดินด้วยนะคะพี่น้อง นะคะเดี๋ยวก็จะเดินดูแล้วก็ จะมีคนพวกนี้เขาเดินมาเขาเดินรอบมาเดี๋ยวป้าก็จะลองขึ้นไปดูดิ ป้าจะพาเดินขึ้นบันไดค่ะนะคะ ดูสิ อันนี้อ๋อเนี่ยเขามาถ่ายทำหนังกัน อ๋อ ถ่ายแล้วลืม เขาถ่ายทำดาราค่ะพี่น้อง วิดีโอ ดาราค่ะพี่น้อง สวยนะคะ เขามาถ่ายแบบค่ะพี่น้อง เราก็คิดว่าเราขึ้นไปข้างบนไม่ได้แล้วค่ะ เขากำลังถ่ายทำกันอยู่นะคะ เขาถ่ายทำกัน มีดาราอีกคนหนึ่งนะคะ ดาราอีกคนหนึ่งนะคะ น้องผมโอเค โอ้ thank you โอเค It's beautiful lady. Sorry. <laughs> อึ๊บ อึ๊บอ่า
Laat de mevrouw door.
Hello, thank you. <laughs> โอ้ดูเฮลมวย ดูจากข้างล่างนะคะพี่น้องดูดิ ดูจากข้างล่างนะคะอันนี้ไปอยู่ข้างบนนะคะ อันนี้คือแบบเขาถ่ายแบบนะคะพี่น้อง นะคะดาราเขาถ่ายแบบ <laughs> นะคะ นี่เห็นไหมโอ้โหต้นอันนี้ดูพี่น้อง ต้นรวงข้าวนะคะ สุดยอดนะคะ พี่น้องคือเป็นไอน้ำค่ะ พี่น้อง เพราะว่าตรงนี้มันจะขาดน้ำไม่ได้นะคะ แหล่งนี้มันจะขาดน้ำอู้ตัวสูงมากดาราพี่น้อง นางแบบ นะคะ ตัวสูงมากนะคะ นะคะตัวสูงมาก คือเขาถ่ายแบบ หน้าตาสวยค่ะอุ๊ย สวยสวยนะคะ สูงเกือบ2 เมตรนะคะ พี่น้องอ่ะเราไปกันต่อนะคะ พี่น้องอึ๊บโอ้โห เนี่ยทางเดินนะคะ พี่น้องอึ๊บ นะคะ โอ้โหดูดิ ไอน้ำค่ะ พี่น้องนะคะ ไอน้ำ สุดยอดนะคะ ความสวยงาม โอ้ย ลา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  สุดยอดนะคะ เพราะว่า ต้นไม้อยู่ด้านในนี้รู้สึกว่าจะเป็นพืชพันธุ์ที่ต้องอยู่กับน้ำตลอดนะคะ เป็นเครือไม้ นะคะ เป็นเครือไม้ประเภทเครือไม้เห็นไหมโอ้ยดูใบเห็นไหม นี่นะคะ พี่น้องนะคะ สวยงามอ่ะเราก็เดี๋ยวไปดูที่อื่นอีกนะคะ ดูมุมนี้นะคะ พี่น้อง โอ้โห นี่จุด ชมวิวค่ะ พี่น้อง สุดยอดนะคะ โอ้ดีใจมากเลยนะคะแบบว่ามาคนเดียวเราก็มีความสุขนะคะ พี่น้องดูสินะคะป้าเป็นคนตัวคนเดียวค่ะ ไปไหนตัวคนเดียว ผัวบ่มีค่ะ พี่น้องนะคะ เห็นไหม มันไปไหนมันบ่สนใจเฮาดอก ยิ่งสบายใจค่ะพี่น้องไปคนเดียว สบายใจนะคะ ดูสิ โอ้โห สุดยอดนะคะ มันจะมืดหน่อยนะคะ พี่น้องเป็นไอน้ำนะคะ เดี๋ยวว่าเดินดู เดี๋ยวก็จะมีอีกแหล่งหนึ่ง ไอน้ำ นะคะ พี่น้องกลัวลื่น อันนี้ก็คือทางลงนะคะ พี่น้อง นะคะ ก็ ค่อยๆลงนะคะ พี่น้อง อันนี้รองเท้านี่ใส่ดีมากค่ะ พี่น้องซื้อมาจากสเปนนะคะ ใส่ดีมาก เบาแล้วก็แบบ คือกระทัดรัดนะคะ พี่น้องซื้อรองเท้ามาเยอะๆ ไม่ถูกใจนะคะ ดอกกล้วยไม้ค่ะพี่น้องนะคะ กล้วยไม้ ป้าพกน้ำมาด้วยนะคะ เป็นกระเป๋าเป้นะคะนี่คือกระเป๋าเป้นะคะ เพราะฝรั่งมังค่าไปไหนก็ต้องมีกระเป๋าเป้นะคะ พี่น้องเรา นักท่องเที่ยวอยู่แล้วนะคะ พี่น้อง โอ้ เราไป อันนี้ก็จะเดินรอบวิมืดค่ะพี่น้องนะคะ ต้นนี้ก็มีหนามกับพี่น้องสวยนะคะลำต้นสีขาวมีแบบเยื่อนะคะ พี่น้องหุ้มอยู่อ่ะ อุ้ยสวยงามมากพี่น้อง ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะคะ อันนี้ก็ ต้นนี้ อันนี้ทานไม่ได้นะคะ นะคะผลไม้แดงๆเนี่ย นะคะก็ป้าเข้ามาอยู่ใน มุมมืดค่ะพี่น้องเลยต้องถอดแว่นนะคะเพราะมันมัว ข้างในนี่มันแฉะนะคะเราว่าเราเดินเนี่ยเราต้องดูว่าเราจะลื่นไหมนะคะ อันนี้นี่ไงคะที่ว่าต้น ที่มีหนามเนี่ยนะคะ นี่ค่ะเขาก็ จะสาธิตเขาจะให้ดูว่าเขามีผลไม้เหมือนต้นสับปะรดป่าเลยพี่น้องเห็นไหมฮะต้นสับปะรดป่า นะคะ เอาอ่านเอาเองเด้อค่ะพี่น้องเด้ออ่านเอาเองเด้อผู้ใดเก่งภาษา นะคะ อ่านเองเด้อค่ะ สุดยอดเลยนะคะพี่น้องโอ้โหมืดค่ะมืดมืด อยู่ในลมควันค่ะพี่น้อง ตรงนู้นเขากำลังก่อสร้างค่ะฝั่งนู้นเขากำลังก่อสร้างเพิ่มเติมนะคะ คือเขาจะมีเขียนป้ายให้ทุกอันเลยนะคะอันนี้ช่วงนี้มันยัง ไม่เยอะนะคะถ้าเกิดช่วงอีกหน่อยเนี่ยมันดอกมันขึ้นนะคะพี่น้อง มันมีทุกประเทศนะคะ คือสมชื่อจริงๆอุ้ยใบบอนค่ะพี่น้อง บอนเนี่ยคือมีจุดนะคะพี่น้อง ขาวๆอยู่ตรงกลางนะคะ ดูสิ อันนี้ใบเหมือนแบบ จะตายหรือไม่นะ <laughs> นะคะแถบเหลืองคงจะรักษายากค่ะ โอ้ยเหมือนต้นสะเดาบ้านเราเลยพี่น้อง สะเดาขาว นะคะสะเดาขาว เหนียวเลยค่ะเข้ามาข้างในอ่ะรู้สึกกระหายน้ำเลย นะคะ โอ้ดูเขาดัดแปลงกับพี่น้อง มันเหมือนใบอะไรสักอย่างเหมือนดอกเห็ดนะคะ แต่ไม่ใช่เห็ดนะคะพี่น้องอุ้ย ดูต้นแปลกๆดีจังเลยค่ะ อู้มันมีใบออกมาปั๊บแล้วมันก็จะมี อะไรคะต้นจุกออกมาอย่างนี้เลยค่ะต้นนี้แปลกมากไม่เคยเห็นนะคะพี่น้อง ดูสิ เขาไม่ได้ทำเองนะคะ ต้นมันเป็นแบบนี้เองอันนี้ต้นแท้ค่ะพี่น้อง ของแท้ค่ะ เห็นไหมคะโอ้โหมันโผล่ออกมาอย่างนี้เลยค่ะพี่น้อง แปลกดีนะมันต้นแจกันนะพี่น้องนะคะมันต้นแจกันเลย ต้นแปลกๆ นี่ก็นะคะพี่น้องโอ้โหมาเป็นที่ สระน้ำนะคะพี่น้องโอ้โหดอกบัว ไม่ใช่บัวค่ะบอนค่ะพี่น้อง ดูดอกสิป้าเข้ามารู้สึกจะแพ้เกสรดอกไม้นะคะ คันจมูกเลยค่ะพี่น้องโอ้ยสวยงามมากนะคะ สวยงามมาก เป็นต้นบอนค่ะพี่น้องนะคะ สวยมากเลยนะคะอันนี้ก็จะมี น้ำโอ้ยบ่อเลี้ยงปลานะคะ โอ้ หน้าสวยๆสลายหรือเปล่า ต้นนี้ก็สวยค่ะพี่น้อง ต้นนางกวักใหญ่นะคะ เรียกเองเลยกูตั้งชื่อเองเลย ตั้งซื้อเองพี่น้องเอ้ยยังว่าอยู่ก็มีต้นกล้วยป่านะคะพี่น้องนะคะ นี่ก็จะเป็น อันนี้บอนนะคะพี่น้อง นะคะ บอนไม่ค่อยสวยนะคะไม่เหมือนเมืองไทยที่เราปลูก อันนั้นนะคะพี่น้องบอน นั่นก็เป็นสับปะรดป่านะคะพี่น้องนะคะที่ลูกอยู่ที่เมืองไทยก็มีนะคะพี่น้องนะคะ ต้นจากต้นกล้วยนะคะ กล้วยป่า นะนี่เห็นไหมคะ มาป้าก็จะพาเดินดูนะคะพี่น้องพาเดินดูนะคะ อันนี้ก็คือดอกไม้ นะคะพี่น้องสวยๆนะคะ ดูสิ ผมไม่เคยเจอใบกระท่อมเลยมันอันไหนวะเนี่ย ถ้าเจอใบกระท่อมเนี่ยรู้ว่าเป็นใบกระท่อมจะกัดดินสักหน่อย เขาบอกว่ารักษาโรคมะเร็งได้ใช่ไหมคะ อยากก็ลองเหมือนกัน นะคะพี่น้องโอ้ อยู่แถวนี้เขาจะพูดภาษาฝรั่งเศสนะคะพี่น้อง ทำไมบางทีมันก็ไม่ค่อยนั่นเขาจะพูดฝรั่งมันอยู่ติดกับในเมืองค่ะห่างจากในเมืองนะคะไม่กี่กิโลก็อยู่ในเมืองเลย นะคะอุ้ย อีกแถบหนึ่งอะ เขาปิด <coughs> อุ้ยตายแล้วแพ้เกสรดอกไม้พี่น้อง นะคะ อุ้ยเหมือนต้นพูเลยค่ะพี่น้องเหมือนต้นชะพูเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น อันเนี้ยในการเขาแกะสลัก หรือการทำอะไรเนี่ยนะคะพี่น้อง นะแกะสลักหอยหรือเปล่าหอยนะคะ โอ้ย แพ้อากาศเข้ามาปั๊บจมูก ตันเลยน้ำมูกไหลเลยพี่น้องขออภัยนะคะ ถ้าช่วงหน้าร้อนอ่ะก็คงจะ ดีเดี๋ยวจะพามาดูอีกรอบหนึ่งเพราะว่าข้างนอกนี่ดอกไม้จะขึ้นเต็มอันนี้คือเป็นดอกไม้สงวนค่ะ นะคะ อ๋อทางโน้นก็มีอีกนี่ว่ะ เราเดินต่อนะคะพี่น้อง ทางเข้า นี่ก็เป็นสะพาน นะคะที่เดิน สวยๆนะคะพี่น้องเนี่ยสำหรับคนที่เข้ามาก็มาถ่ายรูปนะคะ มาถ่ายรูปนะคะพี่น้อง นะคะ คนแก่ แพ้อากาศค่ะพี่น้องอ่ะเขาก็จะมีกล้อง เปิดเข้ามาโอ้ มุมนี้สวยค่ะพี่น้อง ต้นกล้วยนะกล้วยป่า ใบแข็งค่ะพี่น้องใบแข็งแข็ง นะคะ เขาเรียกกล้วยป่าบ่ค่ะพี่น้องมันกล้วยป่าบุ นะคะ สวยค่ะพี่น้องสวยๆ อันนี้อ่อนๆกำลังขึ้นพี่น้อง ต้นไอเนี้ย คิดว่าบ้านป้าก็มีนะแต่ตัวนี้มัน เขาเรียกอะไรต้นผักอะไรนะคะที่เขาไป คั้นไปดองตัดกินนะคะน้อม ผักเสี้ยนหนามใช่ไหมคะที่เขาเรียกอะแต่นี่มันต้นมันใหญ่ นะคะพี่น้อง ทางนี้มันมีทางออกหรือเปล่าวะเนี่ยหรือต้องกลับไปที่เดิม ไม่มีคนเลยข้างในอ่ะ กลัวโดนเขาจับข่มขืน <laughs> กลัวแต่มันไม่ขืนกูนี่แหละกูจะขืนมันก่อน พี่น้องเสียงก็หายนะคะ ไลฟ์สดมากวันนี้ชิวๆนิดนึงโอ้ดีต้นรวงข้าวพี่น้องนะคะสวย สุดยอดสุดยอดนะคะ เร็วไปไหมป้าให้พากันดูเร็วไหมเพราะว่าคลิปวิดีโอมันยาวๆมันจะโหลดยากนะคะพี่น้องนะคะ นี่ นะคะ ค่าตั๋วแพงนะคะพี่น้อง37 ยูโรนะคะคือก็1 ปีค่ะต่อคนถ้าเกิดต่อครั้งเนี่ยก็ประมาณก็30นะคะต่อคนค่ะเพราะว่าเราทำเป็น member เป็นปีดีกว่า เข้ามาก็สามารถได้คนเที่ยวหน้ามาเที่ยวได้นะคะประมาณ ฟรี3 คนค่ะพี่น้องนะคะ เข้ามากับป้าได้ประมาณ3 คนค่ะพี่น้อง วิหมดแล้วมั้งนะคะ หาทางออก เขาออกกันหมดแล้วนะคะพี่น้องเพราะว่า ออกทางนี้หรือเปล่า จะลงไหมเนี่ย ทางนี้มันเป็น นะคะพี่น้องเป็นหิน สงสัยทางออกนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะ ป้าก็ต้องไปเอาเสื้อผ้าอยู่ดีนะคะ อันนั้นก็จะเป็นการที่แสดงอุ้ยกระจกค่ะพี่น้องเป็นสะพานกระจกอะนะคะ มองเห็นปลาใต้น้ำได้แต่มันขุ่นนะคะน้ำไม่มี ออกทางนู้นได้ค่ะพี่น้องนะคะออกก็ไปเอาเสื้อทางนู้นได้ นะคะเราไม่ต้องเดินย้อนกลับนะคะดอกออคิดก็มีค่ะพี่น้องนะคะ เนี่ยเป็นการที่เขาว่า ให้ดู มีดอกอะไรมั่งนะคะพี่น้องดูสิ ผู้ริเริ่มในการทำสวนนักวิทยาศาสตร์นะคะพวก วิทยาศาสตร์ทั้งหลายนะคะพี่น้องเขาก็ นะคะวิจัยนักวิจัยว่างั้นเถอะโอ้โหนี่อะไรเนี่ยสเตน เป็นหิน สมัยโบราณโอ้โห สวยค่ะพี่น้องนะคะเหมือนละว้าเลย เนี่ยหินเนี่ยที่เขาเอามา หรือเขาทำเองก็ไม่รู้นะคะพี่น้องอันนี้เขาอาจจะทำเป็นตัวอย่าง อ๋อก็มีอีกค่ะพี่น้องนะสวนดอกไม้มันมีอีกนะคะ นี่คือเป็นสวนดอกไม้โอ้สวยๆค่ะ สวยๆมีมุมนะคะพี่น้องโอ้สุดยอดนะคะพี่น้องอึ๊บ กุหลาบหินใช่ไหมคะเขาเรียกกุหลาบหินหรือไม่ นะคะพี่น้องดูสิ ดอกสวยๆนะคะกุหลาบหิน โอ้นะคะอึ๊บ นี่ โอ้มีหลายพันธุ์ค่ะพี่น้อง อุ้ยสวยงามค่ะพี่น้องสวยงามสวยงามนะคะ สีแดงก็มี เงียบนิดนึงนะคะพี่น้องเพราะว่าโอ้นี่อีกพันหนึ่งค่ะ พันผสม <coughs> นี่ก็ รู้สึกว่าจะเป็นทางออกแล้วนะคะพี่น้อง อันนี้เป็นบ่อปลาค่ะ โอ้มีอีกค่ะไปทะลุตรงนู้นค่ะพี่น้อง มันอ้อมโอ้ยปลาค่ะโอ้น่ารักสวยมาลูกมา มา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  เรียกมันมาเร็วมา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 มันยิ่งหนี <laughs> มันกลัวป้านะคะอึ๊บนี่ แล้วก็ออกอีกด้านหนึ่งค่ะพี่น้องนะคะอันนี้คือเป็น ฮัลโหล จะเป็นดอกไม้เหมือนกับที่สำหรับแห้งแล้งมากค่ะพี่น้องสำหรับอันนี้ไม่ต้องการน้ำนะคะเหมือนกับที่พวก ตะบองเพชรค่ะพี่น้องตะบองเพชรนะคะ แล้วก็เป็นดอกไม้หินนะคะพี่น้องเห็นไหม แห้งแล้งมากพี่น้องไม่ต้องการน้ำนะคะแต่เขาอยู่ได้นานมากเห็นไหมอันนี้ก็เหมือนที่ป้าไปสเปนเลยค่ะพี่น้อง ไปสเปนก็จะเห็นดอกไม้คือตะบองเพชรมีทุกยี่ห้อมีทุกชื่อมีทุก จะเรียกอะไรนะคะ พูดภาษาไทยกูก็ลืมอีกแล้วชื่อนะคะพี่น้อง มีทุกชื่อทุกประเทศนะคะเห็นไหม โอ้โหนี่ต้นตะบองเพชรของแท้นะคะพี่น้องโอ้นี่ต้นสูงยาวมากค่ะ สูงยาวมากๆคุณ นะคะจุด ถึงดาดฟ้าเลยนะคะ โอเคเนี่ยอ่ะให้ดูนะคะพี่น้อง อึ๊บนี่คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงถ้ามันไม่ตัดไปก็คือตัดไปเลยนะคะ เห็นไหมต้นกระบองเพชรสดๆสวยๆค่ะพี่น้อง เขาบอกห้ามจับด้วยนะแต่ว่า เราก็นะคะแอบแอบค่ะพี่น้อง อันนี้มันมีอันนี้ด้วยค่ะพี่น้องมีผลด้วยผลไม้ด้วยค่ะ ต้นตะบองเพชร นี่เห็นไหมคะ สุดยอดมีขน นี่เห็นไหมคะโอ้สวยสวยสวยพี่น้อง สวยงามมากนะคะ เห็นไหม เหมือนเราก็ได้ไป อียิปต์ <laughs> โอ้โหนี่สวยค่ะพี่น้องอ่ะโอ้สวย สดๆของแท้นะคะ พี่น้องตะบองเพชร อันนี้ป้าก็ได้เห็นครั้งแรกในชีวิตตอนที่ ไปสเปนนะคะ คือแบบตกใจมาก ดูดิ มันมีหลายชนิดค่ะ นะคะป้าพูดผิดนี่นึกออกแล้ว คือมันมีหลายชนิดนะคะ พี่น้องดูสิ เหมือนตัวตุ๊กแกเลยค่ะ ลายเหมือนตุ๊กแกเลย นะคะ โอ้สุดยอด แดดกำลังมาค่ะ พี่น้องนะคะ ตรงนี้ดูสิ เขาไม่ต้องการน้ำเลยเขาอยู่ได้ยังไง งงเนาะไม่ต้องให้น้ำด้วย อุณหภูมิแบบว่า 40 องศาเขาอยู่ได้สบายๆนะคะ พี่น้องอึ๊บ นะคะ อันนี้อยู่ดง อันนี้นะคะ พี่น้องอึ๊บ มีแดดแล้วค่ะ ทางนู้นก็จะเป็นบัวนะคะ พี่น้อง ดังนั้นให้ดูแล้วนะคะ เดี๋ยววีดีโอมันจะยาว